ลำน่ะ มีล่ะ
มด
อะไรเก็บที่เปิ่นมันล่มสีล่ม
ซื้อมาว่ะ
ยังน่ะชูรสที่มันลำมันเป็นยัง
ยังไง คนวิ่งได้เป็น
ชูรส
ไงชูรส
วิ่งได้
ชูรสตำส้มโดยตรง
ชูรสตำส้มอ่ะ
ปากมามี
เดี๋ยวนี้ทำล่ะ
ทางนี้อ่ะจ้ะ
ชูรสตำขนาดชูรสลำแหละเนี่ยจะลำกว่าชูรสเนี่ยคนเอาอย่างใส่
ของมาใหม่นี่กระจัดนักขนาดสุดอ่ะ
คนเอาอย่างใส่น่ะ คือมันลำเหนือ
เอามาตั้งกล้องเลย
เหนือชูรสเนี่ย
มันสำปะหลัง
อ่ะ รัดนี่มั้ง รัด
มันไล่สวนกันอ่ะ
เมื่อไหร่สุดไว้นี่เนี่ยโอ้กัน
เฮ้ย
เออเปิ่งอ่ะ
มวนๆต่อ
อุ้มมวนนะ
มีคนเฮ็ดตึงตัวหนึ่ง
วันนี้ส้มตำ
เจ้าตุ้มน้าใส่อย่างไรสู
อุ้มมวนนะ ห้ามอุกำหยาบนะอีนะ
เออเปิ่งอ่ะ
นะหอยไหลอ้าปากกว้างๆฮะ
อังติดิน เออเป็นไอ้คนลบกันด้วยแบบตั้ง
มีแก้วมังกรมัน
มาได้เก็บแต่เจ้า
โอเคมีงานอันดอกมังกรเสื้อเอา
แก้วมีหันข้างมังกร
เอาซื้อมา
มังกรกรอยู่นี่เหรอกรนั่งนี่เหรอ
อยู่นี่เหรอ
นะกรอยู่นี่เหรอหอน
เอาอย่างใส่
หอนเจ้าอยู่หันกรอยู่นี่เหรอ
เออ
เอาถ้วยมาใส่อ่ะเอออันนี้อันนี้ตามอันนี้
เออ
อันนี้ตำตำเมือง
ไม่ใช่ว่ากรกี่กร
อันนี้ตำเมืองอยู่ อันนี้ตำเมืองก่อน
มันจะมันจะใจง่ายเป็นปีแล้วแสดงว่าปี
ก็เมืองเมืองไทยๆก็ต่ำ
ไปละมาละ
แล้วใจง่าย
ถ้วยอ่ะถ้วยตักอ่ะ
นาวเหรอ
อันนี้ตำเมือง
ไม่ใส่บะขามไม่ใส่มะนาวได้อย่างนั้น
อ๋อ
มาหาตำเมือง
คนเมืองน่ะต่ำใจคนไทยลงเลยเนี่ย
อืม แล้วของใจ
อร่อย
อร่อยล่ะ
ถ้าสามน้ำพริกขา
พี่โกนฮะเดี๋ยว
พี่โซนฮะจิ้มแหละ
นี่ใส่นี่แหละ
เหรอ
ใส่นี่จ้ะ
ตามยังอีกับข้าวเอาตูนมากัดเนี่ย
เออไปเอาเบอร์ผสมละ
เนี่ยตูนเนี่ยตูนหลังเนี่ย
อืมมันเปิมกับตูน
เอามาสิ เพราะเวลามันอยากเข้ามาได้หรออันทางก็ได้มาจากหนักกว่า
นี่ตำไทย
มันจะเป็นหาใส่สีมาตัวแล้วขออะไรมันใส่
ไปจะเจ้าอ่ะ
ไปเจ้าอย่างเราซื้อสกรรมแล้วก็ไปอ่ะ
นอนไหนก็นอนห้างกะ
ไปลาไปเนี่ยวันนี้ โลกขึ้นไป
อ๋อเดี๋ยวเนี่ย
ไป ไปเจ้าเฮ็ดตัวไปปล่อย สุฮีตบน
ตั้งหน้าตั้งหลาเฮ็ดเลยอ่ะ
เนี่ย
ยังไปอ่ะ
ก็ถุงวางอ่ะ
ข้าวเหลียงไหม
เจ้าซาไปกับผมมีเฮ็ด แล้วถุงไอ้ไป
ผมได้เฮ็ด
เออแล้วของหมอนไม่เฮ็ดแล้วถุงใส่นี่ไป
เขาจะได้กันเหรอ
ก็ถุงวางอ่ะสิให้กับเตียวอะไรเก็บมาปาด
นี่กันเสียงเสียงตัดส้ม
ตามเมืองไปแล้วหนึ่งครกแล้วนะเจ้า ข้างตามไทยแหมเจ้า
เสียงก็แสบ
ใส่อย่างอ่ะบะทั่ว
นี่ต่ำเนี่ย
ตำไทย
จิ้มตับเมียงเหรอ
ตำไทยใส่ห้า
ไม่เห็นแล้วกันเนาะ ตำไทยใส่ห้า
อันนี้ตำเฮ็ดใส่พริกโดน
อ่ะไปไล่ปรุงลำเอาปำปรุงเปิดคนตำ
เออขั้ว
โอ้โห
อยู่วัดไปกุละ
ป้าปรุง เปิดมารับรองตำส้มอ่ะสุรสมือหมี
ชูรสผงชูรสหน่อย ใส่ผงชูรส
ซื้อรถอะไรอย่างซื้อรถลำกับลำ
มันก็ชูรสคือเดี๋ยว
ก็ปีเป็นคนใส่เครื่อง
เออ
ไป
อ่ะ
เอาไปขอ
ให้นั่งหนาไก่เฮ็ดนั่นคนโยไปใส่
อันนี้
เนี่ยตำ
ข้างในน่ะ
ปีไรใส่กาเฮ็ดนี่เป็นถุงแล้ว
ตัวเลย
มันย่อยลงไปหลุมแล้วอ่ะ
เออเออนั่น
อืม
อ่ะซื้อรถอ่ะ
อ๋อ
อ่ะปากอ่ะ ใส่จัดงามเอามืออุ่มนี่ก็ได้แล้ว
เอ๊ะจุดเอาให้อ่ะอ้วนละ
อร่อยนะคะ
ตอนนี้นะ ขึ้นจะหม้อฮะ มันไปจุดกี่แตกฮะก็ลงมาแล้ว
แต่งยังไงไปทางใด
แม่รถดูจู่
อยู่ก็เหลียวฮะเอารถจอดที่หน้า
เต้นตัว ที่ไหนอ่ะ
นี่แฮม
สวนตะลีฮะ
อ๋อ
อ่ะมะนาวอ่ะ
ของที่สวนสาลีตัดเป็นขนาด
อ๋อขึ้น
ขึ้นท่านกะ
อ๋อคือเจ้าหมอ
แล้วเนี่ยคืนเนี้ย
อ
คืนนี้
อืมื
ม
ลายก็หมื่นตีลายห้าถุงไป
เออ
ไป
ก็ยังไป
ขึ้น
เพราะว่าอะไรมันอยากเข้ามันได้กี่เข้าไง
อ๋อ
กี้มาเพิ่มเดียว
มีไหนอย่างพวกเรา
ไปลำปางกับเตียนป่ะ
กลับมาแล้ว
ฮะ
เออ
ขอบคุณนะกับนางเอง
กลางเนี่ย
เราหากันหันมันกำห้ามันสองหรอ
ว่าไปปิดฝาน้ำปลาเนี่ยถ้าแมงมุมจะไข่ขาดอะ
แล้วก็เดี๋ยวไป